ก็ สวัสดีครับเช้านี้ก็ ที่ปากช่องนะฮะที่ปากช่องเอ่อบ้านหนองกระจะก็มาดูงานเช้าวันที่สองนะครับ หรือกระจายสไตล์ช่างบอยปทุมธานีนะฮะก็ดูเอาเองนะครับ พูดเก่งทำเก่งด้วยนะฮะพูดเก่งและทำเก่งด้วยไม่ลำไม่ลำทำอย่างเดียวเพราะว่าผมไม่ใช่หมอลำผมไม่ใช่ลิเกผมลำไม่เป็นนะครับ นี่ ทีมงานรื้อกระจายก็วันนี้ เอ่อเดี๋ยวจะ ไล่เคลียร์ริ่งหน้างานก่อนอะไรที่มันรกๆอ่ะอะไรที่มันรกๆนะ ก็ตัดมันออกไปบ้างอะไรที่มันรกๆกันนะ นะตัดมันออกไปบ้างนะฮะ ก็จะให้งานออกมาได้สวยที่สุดนะครับก็เดี๋ยวเริ่มเคลียร์หน้างานวันนี้จะเริ่มถ่างกระซีนะครับวันที่สองเมื่อวานรถเป็นคันอยู่เลยนี่คันหนึ่งคันสอง ของเก่าหรือออกมา ขายเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะปิดการขายด้วยหัวเก๋งนะฮะ หัวเก๋งกับเครื่องขายเรียบร้อยนะครับหัวเก๋งกับเครื่อง หัวเก๋งอยู่นู่นนะฮะ ก็ลูกค้ากำลังเดินทางมาจะมาเอาแล้ว เดี๋ยวผมปิดการขายก่อนแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะโทรกันเดี๋ยวผมว้าวุ่นอีกกลางคืนเพราะว่าผมปิดทำการสองทุ่มใครโทรมาติดแต่ผมไม่รับแน่นอน สองทุ่มผมปิดทำการแล้ว อันนั้นก็คือเป็นเวลาของผมบ้างนะฮะ หัวเก๋งกับเครื่องตัวนี้ หัวเก๋งกับเครื่อง ปิดการขายเรียบร้อยขายเรียบร้อยแล้วนะครับคันหน้าสองคันขายเรียบร้อยแล้ว ของเก่านะฮะวันนี้วันที่สิบเอ็ด อ่าวันจันทร์นะฮะวันที่สิบเอ็ดวันจันทร์นะครับเดือนมีนาคม ปิดการขายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรประกาศไว้ก่อน นะฮะ ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับฟังให้ดีนะฮะไม่ต้องโทรมาแล้วนะครับ อ่าและส่วนลูกค้าที่โทรมานะครับพยายามโทรกลางวันหน่อย ถ้ากลางคืนถ้าเลยสองทุ่ม ผมไม่ได้รับนะครับเพราะว่า ผมจะใช้เวลาส่วนตัวผมบ้างขอเวลาส่วนตัวหน่อยก็ มาเข้าเรื่องเราวันนี้ก็วันที่สองเช้าวันที่สองที่จังหวัดเอ่อ โคราชนะครับโคราชอำเภอปากช่องตำบลปากช่องบ้านหนองกระจะ นี่เหลืออยู่แค่นี้หรือกระจายก็เดี๋ยวจะเตรียมถ่างกระซีกันนะฮะ เตรียมถ่างกระซี นะครับหัวอยู่นี่ก็เดี๋ยวว่าจะรื้อวันนี้แหละหัวเนี่ย ว่างๆก็รื้อก็รื้อไว้รอได้เลย เดี๋ยวจะรื้อวันนี้นะฮะหัวเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ คันนี้นะฮะคอนเซ็ปต์ทำเป็นสิบสองล้อนะฮะสิบสองล้อ คันหนึ่งคันสองตั้งใหม่ทั้งหมดสไตล์ช่างบอยปทุมธานี นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันวันนี้วันที่สองนะฮะวันที่สอง ผมตั้งเป้าคันนี้ไว้เจ็ดวันนะเจ็ดวันนะฮะ ก็วันนี้วันที่สองก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า ไอ้หน้าแบบเนี้ยมันจะทำได้อย่างที่พูดไหมนะครับ มันจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่าหรือว่าโม้หรือว่าคุย ผมอยู่ได้ทุกวันนี้ แล้วมีงานเยอะทุกวันนี้ ทำไมถึงต้องใช้บริการช่างบอย ก็ มันมีให้ดูอยู่แล้วนะครับมีให้ดูอยู่แล้วงานผมก็ไม่ได้ว่าขาดมีทุกวันมีตลอดมีตลอดปีตลอดชาติแล้วกันนะฮะ ทำไวทำเร็วทำดีแน่นอนนะครับการันตีได้ นะฮะ ถ้าอยากทำไวทำเร็วอยากกระเด้งก็สะกิดมา นี่คนนี้ช่างบอยสายกระเด้งอยู่นี่แล้วนะครับ คอนเซปต์ก็บอกแล้วหน้าไม่งอรอไม่นานเมียไม่ด่าแน่นอนนะครับรับกระเด้งทั่วไทยนะฮะรับกระเด้งทั่วไทยนะครับก็ อยากกระเด้งก็รีบสะกิดมาทางที่ดีโทรมาจองคิวไว้ก่อน จะทำเดือนพฤศจิกาก็ได้ของปีเนี้ยโทรมาจองคิวไว้เลย โทรมาจองคิวระบุวันเลย จบแต่ถ้าผมต้องแจ้งงี้พวกที่งานที่ว่า โทรมาเป็นงานแบบว่าให้เข้าเร็วกว่านั้นได้ไหมอันนั้นเป็นงานแทรกเป็นงานแทรกนี่ก็คือต้องรอคิว ต้องรอนิดนึงมันก็อาจจะไม่ตรงเพราะว่าผมจะต้องหา หาเวลาแทรกให้หมายถึงว่า ผมจะเดินทางไป ตรงเนี้ยพอดีอย่างสมมติจังหวัดเนี้ยแล้วมันขากลับมาผมจะแวะทำให้อันนั้นต้องรอ นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะแทรกแล้วผมจะเข้าให้เลย ไม่ได้นะไม่ได้เพราะลูกค้าอื่นเขาจองคิว ของเขาไว้แล้ว นะครับ ก็อยากทำก็แจ้งไว้งี้ก่อนนะฮะสายกระเด้งก็ทำให้ทุกเจ้าอยู่แล้ว คันนี้ก็อีกคันหนึ่งเจ้าสิงห์ไฮเทคแต่ยังไม่ได้ทำคันนี้ยังยังไม่มี โปรเจกต์ รถเหมือนกันคู่กัน นี่คันนี้รื้อไปแล้วคันนี้เป็นสิบล้อ แต่ยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ทำ ยังไม่มีโปรเจกต์ที่ว่าจะทำนะครับก็ งานวันที่สองนี่ดูเลย คนหล่อๆทำอะไรก็หล่อไปหมดเดี๋ยวรถออกมาก็จะหล่อตามคนนี่แหละนะฮะ คนอื่นไม่ต้องไปชมชมตัวเองผมอะ คนตรงๆพูดง่ายๆ ทำก็ทำไม่ทำก็แล้วแต่นะครับ ผมคนตรงอยู่แล้วพูดง่ายอยู่แล้ว นะฮะพูดไม่ยาก พูดง่ายๆเดี๋ยวพาดูข้างในมาดีกว่านี่พวงมาลัยขวานะ แต่วันนี้ผมใช้กล้องหน้ามันเลยดูเหมือนพวงมาลัยซ้ายนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ ถ่ายเองนะครับถ่ายเอง อันนี้เป็นคอนโซลดำนะฮะ โซลดำ ก็ไม่มีอะไรฝากไว้แค่นี้นะครับฝากไว้แค่นี้แล้วก็ อย่าลืมสิ่งสำคัญนะฮะ ดูแล้วแชร์ด้วยแชร์กันหรือยัง แชร์กันหรือยังใครแชร์แล้วลองพิมพ์คำว่าแชร์แล้วมาให้ดูหน่อย แชร์กันหรือยังพิมพ์แล้วพิมพ์ว่าแชร์มาให้ดูหน่อยนะครับแล้วรับชมอยู่วันไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะ มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็สไตล์สายกระเด้งไม่มีอะไรไม่มีใครไม่รู้จักอยู่แล้วชั่วโมงนี้ช่างบอยหน้าหล่อๆแบบนี้ นะฮะ มีคนเดียวในโลกแน่นอน และจะทำให้ท่านเร็วด้วยไม่ต้องเสียโอกาสการใช้รถด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปต่อไปด้วยนะครับผม